โดยกับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดทุกคู่ทุกคนเด้อมื้อนี้ก็มาพบพ่อกับน้องแหล่เด้อพ่อแม่พี่น้องโดยหลังจากที่น้องแหล่กะบ่ได้ลงคลิปประมาณ สองสาม มื้อแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องโดยกะทางน้องแหล่กะแบบบ่มีเน็ตเติมโทรศัพท์ บ่มีอัน บัตรเติมโทรศัพท์แล้วก็เลยบ่ได้ลงคลิปหลายมื้อเลยโดยก็ต้องขอโทษนำเด้อพ่อแม่พี่น้องโดย มื้อนี้ก็มาบ้านใจบุญเฮือนในธงมาอนามัยเฮือนคือเก่าเอาไม้ถูมาคักแน่เนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้โดยก็มากับเพื่อนลาตีสองคนคือเก่ามื้อนี้เนาะโดย โดยเนาะ โดยเนาะพ่อแม่พี่น้องไปกันเลยบัดนี้ <laughs> อ่ะสบายดีเพื่อนลาตี <laughs> มื้อนี้มาพบพ่อกับเฮาสองคนอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> เบิ่งเป็นหัว อู้เนาะ อารมณ์ดีแท้ <laughs> ป้าบรรยากาศผู้ เป็นครึมๆคือพ้นสิตก
ปัดก่อนปัดได้อยู่บ่เลยพลอยนะ
ก็ เขียนคักเนาะ
เขียนคักแท้ เออเจ้าของเพิ่นมาให้ซื้อพลอยใหม่เด้อ <laughs> จังปัดคักกว่านี้ เออปัดไปทีละหน่อยคือสิได้อยู่ มีพลอยอันเดียวเนาะเปลี่ยนกันปัดเอา จะขี่ยังขี่ยังเคยนะ
ขี่เกี่ยมที่ข่อยว่ากัน
แถวต่างนะไป
บ่ขี่กับโก้
ขี่กับโก ยังย่านนะเนาะว่าขี่กับโกนะ
อีหลีเลย
หมักอยู่เนาะมึงเนี่ยเต็มเลยแถวพื้นนี่ ปัดทาง
คนบ่อยู่มันก็เต็มเนาะ
ปัดทางในออกมาก็ได้เลยแถวนี้อัดไว้ทางนั้นเขาจะเข้าเขาทูอยู่นี่ก่อนก็ได้เนาะเห็นหนาเพิ่นเห็นแต่ตาเพิ่น
ฮะ
มันเหมือนเนาะ
เหมือนเห็นบ่
วันนี้ก็ได้พากันมาเนาะเพราะว่าว่านนี่ก็มาแต่บ่ได้เอาเนื้อทูมา
สู่ชีวิตแห่งมาพลอย
ยังเหลือสองอัน โคตรเนาะ แม่เพิ่นก็ไปหาหน่อไม้พี่น้องวันนี้ไปหาหน่อไม้บ่เพิ่นหรือว่าหุ่นยานาง
หาใหม่พร้อมเลยค่ะพื้นยานางก็
อืมเพิ่นไปหุ่นเย็นใบยานางเนาะ ขายหมัดละพัน มื้อนี้ก็ให้เพิ่นถ่ายคลิปพี่น้องทางผู้วงเพิ่นเนาะเพิ่นบ่ได้ลงคลิปหลายมื้อเนาะ เอฟ ซี เพิ่นก็ถามหาอยู่เพิ่นบ่ได้ลงจักมื้อวะสามบ่ค่อยฮอดบ่
ประมาณสามหรือสี่มื้อ
สี่ อืม
ตัวนี้
เพราะว่าแบบอ่ามีเน็ตมีเน็ตบ่พอหั้นนะพี่น้องคือตอบในคอมเมนต์หั่นแหละเนาะ
หลายมื้ออยู่
เฮาเติมเป็นรายเดือนแหละมันเบิดแหละแบบลิ้นได้แนวอื่นนะ ลงเพิ่นลงคลิปสั้นก็ได้เนาะ
แต่ว่า ได้อยู่
แต่ว่าเฮาถ่ายคลิปยาวแล้วมันลงบ่ได้หั้นนะโทรศัพท์เพิ่นนะก็เลยงดก่อนว่า บัดนี้มื้อนี้ก็ลองเบิ่งว่าสิเติมเน็ตให้กัน บ่ฮู้ว่าสิได้เท่าใดพี่น้องเนาะเพราะว่า YouTube มันก็มีปัญหาในช่วงนี้มันบ่ได้เนาะมันสร้างรายได้บ่ได้หั้นนะ บ่ฮู้ว่าเป็นหยัง พังเบิ่งเนาะ
ทางเบิ่งว่าสิออกวันที่สิบห้าบ่
อืมวันที่สิบห้าก็สิได้หรือบ่เนาะมันด้นเลยพี่น้องยังบ่นั่นอยู่มันมีปัญหาหลายเนาะเราก็เฮ็ดบ่เป็น มีแต่ท่าให้แบบมันนะพุ่นแหละเบิ่งท่าเบิ่ง
ค่อยฮ้อน
<laughs> บ่มีพัดลมให้เปิดเนาะ ฮ้อนก็ฮ้อนแล้วอดเอา เสียงไผว่าคือคุ้นๆเนาะ เสียงเกิดไผว่า คุ้นๆนะ เราสิเอาหยังเลยแหลมนะเรามาแม่นบ่เรา ออกออกมาได้ก็เป็นกองรถเนาะขี้ฝุ่นนี่ก็คือว่ามาปัดทุกมื้ออยู่นะ <laughs> จักกันมาได้ไส พี่น้องเต็มเลย มันมีแต่แมงเม่าอิหยังกับคนตกแล้วมันมาเนาะ
แล้วก็หมด
อืม บ่ได้มีอันซอยอิหยังมาขีดใส่แถวแคมเฮือน เบิ่ง
ไปเอาไปซบใส่
อิหยังในทูเพื่อนนี่
อันทูอันนี้ ไปทูอันนี้
อ๋อ อ๋ออันยังแข็งๆนี่บ่
แม่นเห็นในห้องน้ำอ่ะเห็นแต่ด้ามมันหักมันหักมันคา
อืม แม่นแหละเนาะทูแล้วก็แบบฉีดน้ำใส่หั้นนะ
ฉีดน้ำเสร็จแล้วก็ถู
คือสิคัก
มันจะเวลาผมไม่ได้
เวลาเราอยู่เฮือนใด
อยู่บ่
อยู่เรามากินนี่
นี่น้องทงว่าไม่ถู
เหืออยากออกเพราะมันฮ้อน
อืม
เมื่อคืนเนี่ยนอนกับน้องลิ้นมาหลักเอาพัดลมหมดเลย ตื่นมาอ้าวพัดลมหาย โอ้ เพิ่น ปัดผู้เดียวเพิ่นเนาะบัดนี้ เพิ่นปัดเปลี่ยนพี่น้องเอ้ย ไปทางใดเลยแหลมนะ แป้งถ่อบ่
มาเบิ่งโถยันมันถบสีอัน สีเปลงน้ำฮะนี่
อืม
สีถู ถูดินทรายลงนี่ดินทราย สบายดีเด้อ
<laughs>
เปิดเขาก็เปิดไฟก่อน
ว้าแดดออกแล้วบัดนี้ ตำบิดว่าคึมๆคือพ่นสิตกนาน เย็นละบาดนี้
ดอกไผ่นี่เอามาแต่อ่างปลาเลยโพสมาเลยไว้ มันเป็นอะไร ลากมันไปใช้
อิหยังหาหยังนะ
ลักตัวหนึ่งไฟเสียเออ เกือบเกือบคือว่าหัวใช้นี่ เกือบเจ้าเลย
แม่น
นี่
เกือบเฮานี่แหละ เราจะเอาเมื่ออยู่ มือใดก็ลืม ก็คืออันทงพักอะไรว่าสิเอาเมื่อปลูกเพราะว่าลืม
เอาเอาเอา ไปทูเลยบัดนี้
ป้า คือห่อนแท้วะ
โอ้ย
เราว่าสิทูอันดินทรายออกแล้ววะ
จัดไปจัดไป นะครับทูทางในแล้วทูทางนอก
อึบโอ้ย ผู้หมดขึ้นจนอันนั้นหมดเลยสีออก หมดหลายเลยเนาะ โห แถวเคมก็ได้
เนี่ยเอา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 น้ำอยู่ใส่เลย
เอากระหน่ำเด้เราสิเปิดเด้ก็เอาเป่งใส่ก้อน
เออ
แค่แน่เขาเปิดเขาเจ้าอันเปิดเพลงกับบ่ดังปานใด
อยู่ไกลเนาะ
แม่น จะกินน้ำเลยเนาะบ้านนี้โอ้ย
ลอง
ตอนนี้ก็กำลังเป่งน้ำมาใส่แถวพื้นนี่เนาะบัดนี้
เห็นไปเถิงหัวบ่จัก
ทางเอ้ยแหลมเพิ่นสิทู ทางผุนก็กำลังใส่น้ำยา โดยเพิ่นกำลังสิปั้นบัดนี้
ได้ตัวนี้คืออย่างอย่างเนาะ
ได้บ่ได้บ่
เดี๋ยวเป็นอย่างนี้เฮ้ย
เฮ็ดคือเพิ่นเฮ็ดตอนนั้นเด้เฮ้ย
ฮะ คือเป็นอย่างนี้จ้ะ เด็ดน้ำมือจับคือเก่าแล้ว ทุกสีบนรอดแล้วค่ะ เออไปบริเหตุอันนี้เนาะว่าอยู่
จำพ่อเพิ่นบ่ได้เอางับอันนั้นลง
บ่ได้เอาเนี่ยลงเปิดเปิดเนาะเอ๊ะตลก
โอ้
มันนี่ก็คือฝนสิตกเลย
แม่นเป็นแบบคึม
แต่ว่าพากันมาเนาะน้องลินเพิ่นอยู่เฮือนแม่เพิ่นจะไปหาหน่อไม้มาแกงนำมาจากใดบ่
ๆสร้างเพิ่นก็มาเวียกแต่ว่า
มากับแฟนเพิ่น
มากับแบบ เสียอะไรมากับเมียแล้วน่ะลุงแหว
เรามีเมียเราก็มากับเมียแล้วแหละเมียเราก็เห็นเป็นนะเนี่ย
ให้เรามาสอยกอยปูน เพราะว่าอ้ายสร้างผู้หนึงก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นคาเวียกบ่หรือแนวใด
เราไปตัวกู เราเราบ่สบาย
บ่สบายบ่ เออ ก็เลยบ่ได้มา
มื้อนี้มาทูพูด เคยคิดว่าเขาบอกว่าถือ ทูพื้น
<laughs>
ใส่น้ำใส่ไปเลย
ล่างดินทรายออกไอ้แหลม
นี่น้ำของกระขาวแล้วเนี่ย
มาน่ะลงเฮือนเจะคลองเลยเนาะ
ลงแล้ว
อยู่เฮือนไผเด้อันนี้วะ
คืองามแท้ติ
ปลูกนางละตีเป็นเตรียมเข้าทางใน
สบายดี
สบายดี
เพื่อนเอามาแต่เพื่อนน้องเหล่บริวารถูก็ได้
อืม
แม่น
นี่กำลังเป่งน้ำเลยพี่น้องสิทูข้างนอกนี่
นี่ได้ไหม
ไปเลยบาดนี้
งาม ทางนี้ก็จะไปกันเลยกันเลยแบบนี้
มาข่อยอันนั้นให้บ่
จับมาเลยก็ได้
ไปกันเลยบัดนี้เนาะ
ป้ามันไป
เข้ามาทางในวิธีเรียบร้อยบัด
เที่ยวเขาอย่างเนาะ ไม่เอานี่ขืนมาเวลาดูนะ งับอันนี้ว่าพี่บอก
แม่นแม่นงับ
เอองับเนี่ยเนาะ
แม่น เพิ่นเริ่มจะพูดเลยเฮ้ยพู
แบบนี้
แม่น ถูถอยมาถอยมานะคือถูในเฮือนข่อยแล้ว เสียงยัง
อันนี้มันโล่งเลยเนาะ มันขาวกลางเลยเปิดซอย
เนี่ยถูมันสิหักก่อน
นี่แบบนี้มันบหลอนเลยเลยอันนี้ มันบหลอนไปกะ
เออ เป็นน้ำมันดนติที่ว่านั่นแหละ
มันติดโดนแล้ว
แม่น ให้เปลี่ยนกระบอกเด้อ
เอาแนวแข็งๆนะมาทูคือสิ
โดยทางน้องเหล็กก็ออกมานอกก่อนเนาะ เด้อทางนี้
เออทั้งเหมือนทูข้างนอกเนาะเป็นเป็นบ้านข้างนอก
กำลังกำลัง ไปน้ำรองน้ำเลย
ไม่หมดพี่น้องหมดลายแห้งเลย
ดูดินทรายออกก่อน ดูแล้วก็น้ำไหลไปเลย
อันนี้ก็แนวทูห้องน้ำทูอันนี้ก็ได้
นี่
ทูพื้นทูอันนี้เนาะ ทูพื้นข้างนอก
ที่ไหนคะว่า
บ่พลาดดอก โอ้ บรรยากาศอยู่บ้านสายบุญมื้อนี้เนาะ ไอ้ธงมันก็อยู่บ้านเบิดเดือนนี้แหล้วเนาะเพิ่นมานะ รถเพิ่นก็เพแน่บ่ฮู้ว่า เพิ่นจักสิมาได้หรือบ่ เพิ่นเมื่อกะบอกให้เพิ่นเอาเอาหมากอันเอาหมากข้อมาต้อน
มาแตงของเรา ดูอะไรมาแตงของเรา เอามาบ่ได้เหรอ
<laughs>
นะ มันไกลเด้
ไกลได
อาชีพรถจักรเนาะมันเป็นนักเลย
เฮาบ่ได้เมื่อดนจนนั่นบ่จื้อเลย บ่จื้อทางเมื่อนะ
ทางเรือเนาะ บ่จืดเลยเนาะ
สมมุติว่าเมื่อผู้เดียวคือสิหลงทีบ ได้บ่ จึ๊ก
มันเป่งทางนอกเนาะ ไม่ใช่
บ้านชายบุญเบิ่งนี่
อ๋อเพิ่นเขียนใส่ในตอนนั้นนี่
บ้านชายบุญ
แม่น
จะรักซื้อไว้อยู่ได้บ้าน
<laughs> รู้เปลี่ยนกัน
อยู่ในห้องครัวนั่นก็มีได้อยู่เทิงนั่นเด้
อืม
เรื่อยในเทิงเลยกระเทียม
เขียนว่าได้ๆลุงอีหยังแหละพ่อใหญ่อีหยังแหละ
อันพ่อใหญ่พ่อใหญ่บ้าน เด็มกระหลอนอยู่ด้วยนี่ มันเป็นแบบมันติดเนาะทางนี้ก็แบบมองเขาเหยียบไปเหยียบมาจ้ะ
ขึ้นในรถละ
อืมขึ้นทูรถ ระวังได้เนาะ
หงายลงหมดเลย
มาทำความสะอาดคักๆมัน เดี๋ยวมันผลทูทางนอก เอาดีตัว
ดูไปพี่ได้มันไหลไปพี่เลย
ไหนมันออกไปทางคุณเนาะ
ตั้งหน้ากันดูไปพูดไหลไปพูด
มันมีแต่ดินนั่นแหละ
ใช่นี่
อืม
มันก็เห็นว่ามันเป็นนั่น เป็นขี้ไข่อันเรียบนี่เจ้ารถไฟ
ปั๊บปั๊บนี่ไหม จอดบ่ถือเนาะ
มาถึงแล้ว
อืม
น้ำคือเป็น
ข้างในก็ถือว่าโอเคแหละเนาะทำนี่ก็ มันแห้งไวแล้วมัน
บอยตัวนี้เนี่ยเอาไปถูทางเครื่องครัวนี่
แปลน สะอาดหลายเติบเนาะทางนี้
ดูแล้วไผเหยียบเป็นโทษเนาะ ไผเหยียบเป็นโทษ ดูแล้วแล้วก็น้ำไหลอยู่แบบนี้
อืม
เกือบกระตกเนาะ
ถ้าเกลือก็ตก
ถูทางหนาเนาะทำบันนี้ก็
มันตกมันตก
ทางในก็ ใกล้แล้วแล้ว
ทำเปิดก่อนดู
โอ้พระเจ้าของเรือนมาตกใจเลย
<laughs> จำจำกันบ่ได้เลยติ บ่บ่
พระเจ้าของเรือนมาเลยให้พ้นเกือบอย่างเขามา
<laughs> ที่ถามว่าเฮือนไผเด้ติ
ข้างในกับแฟนข้างนอกกับแฟนเนาะ
อืม
เอามาแตงมาฝากเด้อสิบอกว่า
มีบ่มักแตงอยู่พุ่น
แม่เห็นเพิ่นถ่ายคลิปเพิ่นไปเก็บมาแตงนั่นนะ
อืม
อ่ะคือว่าว่ามาน่ะมันไกลเนาะมันมันขี่รถมอเตอร์ไซค์รถจักรนะ
อืม
แล่นเอามาบ่ได้
มาผู้เดียวเนาะ ตอนมาครับ
นี่นะข้างหน้ามันเป็นสีไข่น้ำมันดำเบิด
อืม มาทูทางนอกบัดนี้เนาะตอนกินนี่ทูทางในเลย เดี๋ยวมันก็แห้งแห้งไว้อยู่ดอกอันนี้ <laughs> พอได้อันนั้นสะอาดไปหลายเติมแล้วเนาะ
อืมไล่ออกไป
<laughs> บ่ออกบ่เคยตัวนะ บ่หลอนก็อย่าทูได้ทั้งเทิงก็ได้
ป้าพูดกันนั่นกัน
<laughs> ถูเป็นถูเลย
รู้โต๊ะหินน้ำเด้อพูดกันถึงมัน มันเปื้อน
โต๊ะหิน
เดี๋ยว
ล้างพื้น นี่นี่อันนี้ก็เอาน้ำมาสีใส่ก็ได้เนาะ
นี่ฉีดน้ำใส่กระทูลงมาเลย
ถูถู
เป่งน้ำขึ้นไว้ที่ขัด
<laughs> เอาน้ำล้างเลยเนาะ
เอาน้ำเป่งล่างขึ้นไปที่สิขัด
เด้
ผักยุบผู้ทูเลยมันสิพลาด
โอ้พลาดไปนำถ้ายังอาบน้ำมาทางนี้เด้อ
มัน ใจเย็นวะ
เมื่อนี้มาเปิดน้ำมันจะอาจจะมีน้ำบริใช้งาน
อยากลิ้นน้ำไงโอ้ยตายเลย
เย็นคักเนาะ เย็นคักค่ะ
อาบน้ำได้เนาะ ปีใหม่นี่คักแล้ว
น้ำแถวคุ้มนี่นางามอยู่ใสใส
ทั้งทั้งงามทั้งเย็นดิ
เย็น น้ำใสน้ำบริน้ำแดงในเรื่อง
มาบัดนี้ก็แบบถูแล้วแหละพี่น้องเนาะ ถูทั้งนอกทั้งในโอ้ สะอาดแล้วบัดนี้ เปลี่ยนกันถูเนาะไอ้แหลมเพิ่นล่างพื้นทั้งนอกล่างกลางบ้าน
คนไหนทุกคนนี่
ฮะ
นี่ก็แปลนแบบนี้แล้วบัดนี้ ไอ้แหลมบ่เผาปิดน้ำเด้อเป่งใส่อันอ่างนะปลาเพิ่นก่อน เพิ่นเพิ่นว่าว่ายันอ่างปลาแตก
แม่นในขั้นบัวใส่น้ำนะ
อืม
มันแตกได้มันหาว
อืมเพิ่นว่าให้เป่งน้ำใส่แน่วะ
ถ้าจะฝนตกกันมัน
อืม ฝน
จะพอสิ่งสุ่มซื่อ
ฝนตกก็น้ำบ่อ่างเด้
ว้าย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 
โอ้บ่เป็นหยังดอกอยากเย็น
เปียกซะ
<laughs> อยากเย็นอยู่ ได้ดอกไม้นี่บ่ฮดใส่บ่
ฝนตกฝนหด
ฮดดอกไม้ใส่ <laughs> จักดอกอิหยังเพิ่นเนาะ
ดอกเศรษฐี
ดอกเศรษฐี
ต้นนี้เขาเอิ้นหยังบันไดเงินบันไดทองของมันหรือว่าเป็นบันได
อืม มีหลายอันเติบได้ดอกไม้เพิ่นจ้ะ
แล้วก็ต้นลิ้นมังกร
อืม หน้าบ้าน
ลิ้นมังกร
เด้
ทางนี้ไปทางนี้กัน
เอาลงมาให้ขูดถูเพิ่นนะ
สุดท้ายนี่สิทูอันนั้นอยู่
ถูทั้งเทิงนะ
แม่น
ไล่ลงมาพี่
อืม ทางทางออกนะมันมีแต่ดินแดงเนาะฝนตกในแห้งคักแล้ว
จัดโปรโมชั่น
เพิ่นคือถูสะอาดถูถูอีกบัดหนึ่ง แต่ไปใส่เอาน้ำใส่อันนั้น
ฮะ
คอยบอกให้เพิ่นถูเพิ่นสิมันสิเพิ่นสิปั่นหยังกะดอกให้เอาตัวบ่อันนั้นบ่บ่แห้งก็ได้มันจังร้อน อยู่ในก็คือกันไหน ถ้าเห็ดมันแห้งหลายมันบ่ร้อน มันอันนี้เด้
อันนี้สิเทก่อนเลย
อันนี้มันเป็นกะกะแบบนี้เนาะมันบ่อันนั้นปานใด มันติดดนแหละ ดนดนจังอันนั้น เพิ่นสิถูโต๊ะนำทางนี้กะ ล่างล่างโต๊ะอันหม่องนี่แหละมันบ่มีคนนั่งกะมีแต่ขี้ฝุ่นเนาะ
ขออนุญาตทูโต๊ะด้วยบัดนี้
ถูโต๊ะก็ได้เนาะสิเป็นหยังเนาะ ได้อยู่ติ ทางขางเนาะอันนี้มันเป็นแบบฝนตกอีหยังแหละมัน ติดเป็นเท่าเลยเนาะทางขาง นอกจากสิเอาแนวพลอยแข็งๆนะมาถูมันสิร้อน พอเลยติ ถูอีกบ่
มันสิเป็นลมแล้วบัดนี้
หึ เอามันออกจะเห็นมัน ยังไง
บ่อะไรวะ
แล้วแล้วพี่น้องข้างในแล้วนะ
แนวอะไรปัดทางในนะโอเคนะ
เพราะมันเป็นบริเปิดเนาะ มันบริปิดอันนั้น
เออ
บริปิดหูน้ำด้วย อาทิตย์มาวันที่วางนี้น้ำหู เออ
เด้สะอาดได้เด้บัดนี้
ขาวเลย โอ้ยรถไถนอนี่
จัก
ถูเลย
ล่างเลย
โอ้ยถูเลยถู
เฮ้ยพญสิทธิ์ไม่ถึงทอ
ที่น้ำขอโทษที่ได้จูงเมื่อเนาะ
โอ้บ่ได้ทอบ่ได้เท่า
จุงมือ อ่ะแต่เก่าอะไรได้อันต้นน่ะลงน้ำเนาะมันเลิกหลายหั่นนะ มันติดบ่ได้ ขี่ไปกับเปื้อนคือเก่าละ คือแล้วคือทูหันแหละ
มันวางนี่มันมันเป็นสีไพ่ก็เลยคือหันหัน
อืม เดี๋ยวแฟนน่ะดิ ไปแต่บ่ทูเนาะ
กดคนถูความอันนี้ มาอาบน้ำให้เลย
นี่ไปทางนี้นะ
จะแท้ฮักอาบน้ำมาที่
ทางนี้ ทูลงมาเลยเออ
จะแท้ฮักอาบน้ำมาที่
อาบอีกมันเย็นเนาะ
เด้ มันจักมาใช่เนาะดินดินแดงนะ
ถูว่าพี่ เอาถูว่าพี่ว่าเราแล้วพี่ ดินย่างเขามาน้ำเกิดเลยแล้วมันบริสุทธิ์เสือ
อืม
กับดินทรายแถวกอใกล้ๆนี่
ฉีดน้ำใส่ให้มันสะอาดเนาะ
แล้วมันแห้งมันก็ขาวแล้ว
เออ
เดี๋ยวนี้มันยังเปียก
บันไดนี่ก็ล้างเรียบร้อยแล้ว
อ่ะรถคันนี้มาจอดอยู่นี่รถคันนี้
มีอันมีแบบ
เนี่ยรถคันนี้
มีแบบแค่ก็ต้องมีหอยนำได้
<laughs> แล้วแล้วเอาตลก
รถคันนี้จอดมาถึงระเบียบอยู่แล้ว
ปั๊บปั๊บ
สองคันก็จะมาคันเดียว
ปั๊บปั๊บนะแม่
รถคัน
สองคัน
สิเขาว่าเรื่อง
ทูแล้วอย่าลืมเด้อเป่งใส่อ่างป้าเด้อ
ดูแลแล้วพาฟิตแล้วก็มึง
ทูแล้วเพนว่าลืมใส่นั่นเนาะตายแล้ว
นี่ให้เป็นที่ใครหวัน เอาแผลกันออกไป
โดนเติบแล้วจะสิใส่ใส่เต็มเลยบ่พี่น้องเนาะ
เมื่อกี้นี่เป็นเท้าบน ไป
ที่ใครยังเท้า
ใส่เต็มบ่มันจังบ่แตก ในแท่งเพิ่นน่ะก็มีได้น้ำนะ
ไม่แท่งไหนยังเครื่องหนึ่ง
ทางนี้ดินทรายเนาะนี่
มีแต่ในอาณาป้าเพิ่นนั่นแหละ
ที่ดินหรือดินทรายวะ
ดินทราย
ดินทรายมันมานำเกิบ
ถ้ามันปนกัน
มันเกิดมาหลายเนาะ
นี่เท้านี่ เอาไปลาก
เอ้า ย่างไปตลอดเด้
เอาว่ามีบักแค่ก็ต้องมีหอยได้
มีหัวหอยใส่เนาะ
แม่น
ใส่ลงนี้ แต่ตัวเท้าอันนี้มันคือออกเนาะ มันคือไม่ได้ใส่แถบทู
มันติดมันนั่นแหละเนาะมัน
ต้องให้มันแดดแดดก่อนอย่างทูนมันแดดแดดแล้วมันเคาะขึ้น แล้วก็ได้น้ำใส่ เปิดน้ำใส่แล้วก็ออก
มันคือไปวะ นั่นแหละ
อืม
บอลเอาเอาหญ้าขึ้นมากองตรงนี้มันก็เลย ไม่ดีนี่
เดินมันเจ้าเดินมัน
มันสิแห้งเลย มันแห้งนี่ก็ขาวจั๊วะแล้วเนาะ
ไม่เห็นเท้า
หุงก็ได้ หลายหน่วยแห้งพอดีอ่อนเนาะว่านนี่ก็เอาเมื่อตำสองหน่วยพอ
แล้วนี่เราพอดีเลย
ยังมาตำกินอยู่เพื่อนพู้นแหล้วเนาะ
ยับมายับมา
อันนี้ก็นั่งแต่บนเก่าสิ
นี่นี่นี่ตรงไหม ไม่ได้มาคงมาตำว่า
<laughs> มามาส่องเบิ่งเลย
เมื่อวานนี้มันไม่ได้
เบิ่งหุงเนาะยัง
เป็นหน่วยเดียว
ตามกินหน่วยเดียวว่าเนี่ยเอาเมื่อกะ ดกอะไรต้นนี้ เพิ่นใส่หยังหยาบ่เนาะมาใส่อันนั้นมักม่วงเพิ่น
เจ็บหัวใจ เจ็บหัวใจยัง ไม่โรคหัวใจ
<laughs>
เจ็บหัวใจว่ะ ตรวจสอบ
เจ็บหัวใจ
น้องแหล่เจ็บหัวใจพี่น้องเอ้ย
เป็นอย่างเด้หัวใจนะ
ไปนะ
จักดอกอีหยังอันนี้เพิ่นเอิ้นเนาะจักดอกอีหยัง
เอ้า
แห้งหมดเลย
ตัวพักกันจองพวกหนึ่งในอ่าง
อืม
ลายก็ได้นะก็เหลือ
โดยเนาะพ่อแม่พี่น้องวันนี้ ทำความสะอาดไปที่เรียบร้อยแล้วบาทนี้ ทางเทิงเฮือนยังถูเป็นที่เรียบร้อย มีแต่เป่งน้ำใส่อ่างไว้บาทนี้ พอให้บ่มันบ่ให้มันแตกมันยังนั่นแหละ โดยเนาะพ่อแม่พี่น้องจากคลิปนี้ทางน้องเหลก็สิขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนโดยก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อ โดยขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่รับชมคลิปของน้องเหลตั้งแต่ต้นจนจบที่บุความโฆษณา โดยจากคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน โดย ขอกล่าวคำว่าสบายดี